กราบสวัสดีชาว Minecraft จะกราบสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ เกม Minecraft ครับผม อาจจะมีคนถามว่าทำไมผมไม่ลงคลิป Roblox เลย จริงๆช่วงนี้คลิป Roblox ส่วนใหญ่มันเป็น Blox Fruits นะครับ แค่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่น Blox Fruits แค่นั้นแหละ ผมจะมาพาสำรวจเพราะว่าผมได้แอบไปเล่นอะไรเยอะแยะครับผม ก็ไปเล่นหลายอย่างอ่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำอะไรอย่าง ผม นี่เลี้ยงอาโซลอตพาทัวร์ก่อน เลี้ยงอาโซลอต เลี้ยงพวกแกะ จริงๆ แล้วมันก็ถมด้านล่างไป นี่แล้วมันก็ไปฆ่าสลาม สลามมันบุกครับ เพราะว่ามันเกิดอยู่ตรงไบโอมสว่างตรงนี้ เนี่ยและดาบนี้มันตั้งชื่อดีมาก ไม่ใช่ ดาบเนี้ยไม่ได้ตั้งชื่อ แต่ว่าผมเนี่ย craft anvil ครับผม anvil แล้วก็ ทำการ เนี่ย ทุกคนผมก็ทำการเอาถ้าตอนนั้นคุณจำได้ผมมีสมุด enchant สมุดอะไรนะ enchant looting ครับ ผมก็ทำการ craft anvil แล้วก็ ทำ enchant นี้นะ แต่ว่ามันยังไม่มีเพชรใช่ไหม ใช่ครับผมยังไม่มีเพชร ไม่มีเพชร 100% ผมยังไม่มี วันนี้จะมาทำอะไรงั้นเหรอ พาทัวร์กันก่อน เพราะว่าอาจจะนานหน่อย คนอาจจะเข้าเรื่องแต่ว่าพาทัวร์ก่อนครับ ผมเล่นมานานมาก ตั้งสัปดาห์หนึ่งอ่ะ <laughs> ก็ผมก็มีฟาร์มข้าวปกติครับผมตามปกติ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ฟาร์มข้าวปกติครับผม ผมมีฟาร์มข้าวปกติที่เก็บข้าวใช่ไหมล่ะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าผมสร้างฟาร์ม มัน potato กับฟาร์มแครอท ใช่ผมทำการสร้างฟาร์มนี้ขึ้นมาทำไม ผม อยากกินครับผม จริงๆไม่ได้อยากกินหรอก ผมได้แครอทและ potato มา ผมก็เลยอยากจะมาปลูก นี่ก็เป็นหอคอยครับผมที่ผมสร้างไว้ เอาไว้แบบ ไว้ดูโลกภายนอกไหม ไม่ได้ดูหรอก พูดมั่วๆ พาสำรวจสร้างไว้ทำไม ผมสร้างเอาไว้แบบเอาไว้ไปดู ขึ้นไปดูว่ามันมีอะไร ถังน้ำ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดู ปกติเวลาจะขึ้นไปหนึ่งต้องใช้ถังน้ำขึ้นไปอะครับ ปีนขึ้นไปนะ ต้องปีนขึ้นไปครับผม วิธีการปีนแบบสมจริงมากนะ พาทัวร์บ้าน อ้าว ก็มันก็จะเห็นโลกภายนอกดี ต้องขึ้นไปแบบนี้ครับผมมันไม่มีทางอื่นละปุ๊บ เรียบร้อย ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็ถึงเอง ร้อย ร้อยครับผมด้านบนก็มีเตียงด้วยนะเนี่ย เฮ้ย โอเคขึ้นไปไป คุณด้านล่างมันเป็นน้ำกับผมถ้าไม่ใช่น้ำก็ตายไปแล้ว ขึ้น ข้างบนนี้ก็จะมีของ ก็สร้างหีบเอาไว้นั่นแหละ ไว้เก็บของนะ ลงไป ว่าผมกลับ อันนี้ก็เป็นเหมือง ช่วงนี้ผมยังไม่เจอดันเจียนเลย นะ ช่วงนี้กำลังพยายามหาดันเจียนอยู่ครับ ซึ่งมันเจอไหม ไม่เจอครับ ตัดตรงแค่โอ้ย ตัดไว้เอาไว้ครับผม เอาให้มีลูกเอาให้มีลูก เฮ้ย ตัดให้หมดครับผมผมไม่สนว่าคุณเป็นใคร แล้วก็ เอาฆ่าเลย ผมรอแกะตัวใหม่อย่างเดียว มีสองตัวใช่ไหม เก็บเนื้อเก็บเนื้อ เจ้าบอย ดาบนี้มันดีจริงๆครับผมเป็นชาลูติง ไม่เอางานเข้าครับผม ต้องไปล่อก่อนใช่ไหมล่อกลับเข้าคอกก่อนครับผม มาเลย เข้ามา Come here 1 2 let's go ปิด รอด ให้อาหาร รอโตครับผม ก็มีอาโซลอต ผมได้ธนูมาเพราะว่ามาตกปลา นี่แต่ว่ามันยังไม่มีแอโร่นะแอโร่ เอาสองอันได้ไหม ไปตัดไม้ครับผม เพราะว่ามันสมควรไปตัดไม้แล้ว เอาเฮ้ย วันนี้จะมาทำอะไรงั้นเหรอ มาสำรวจป่าสวมแบบจริงจังครับผม ผมจะทำการสำรวจป่าสวม ทำไมไม่มีอะไรทำใช่ไหม ใช่ครับผมช่วงนี้ยังไม่มีอะไรทำจริงๆไปเนเธอร์ได้ไหม ผมไปได้นะ แต่ว่า ผมต้องหา flint แต่ว่าหา flint มันไม่ใช่เรื่องยาก มันอยู่ตรงนั้น gravel ก็มาตัดไม้ครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหานะ มันจะไปตัดตอนนี้เลยก็ได้ผมไม่ว่า ไม่มีใครว่า ตัด ว้าย กลับบ้าน ตัดเพิ่มอีกตัดเยอะๆครับผม มันจะได้มีไม้นะ ไม่มีไม้เลย จริงๆบ้านมันก็เปลี่ยนไปเยอะครับผม เพราะว่ามันทำการ รี จะพูดยังไงดี ผมทำการสร้างบ้านใหม่ สร้างระบบใหม่เห็นไหม แม้แบบเนี้ยผมก็จะไม่มีวันตกลงไปด้านล่าง ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ตกลงไปในลาวา เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าด้านล่างมีอะไรครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมพาชมครับผมวิธีการทำคือ ใส่น้ำแล้วค่อยๆลงไปครับ เห็นไหม monster หลายตัวเลย แล้วผมจะไม่ไปยุ่งครับผม ขอไม่ยุ่ง นะ มาขอไม่ยุ่ง ด้านล่างนะ ก็จะมีพวก creeper อะไรแบบนี้ ใช่ หมดนะ เอาไม้ อ่ะ มาตัดไม้เพื่อสิ่งนี้ ไม่คุ้มเลย อย่างน้อยก็เก็บเอาไว้อะ ช่วงนี้ผมยังหา Enderman คอมเมนต์หน่อยครับว่าจะหา Enderman จากไหนนะ ไปสำรวจป่าสวอมอย่างจริงจัง ไม่มีอะไรเลย สำรวจป่าสวอม สำรวจ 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 สำรวจป่าสวอม สำรวจ ครับ สำรวจ ไม่มีวี่แววอะไรเลย สำรวจป่าสวรรค์สำรวจไม่ แบบ เฮ้ จะไปตัดไปเอาหินซะหน่อยนะไม่ใช่หินสิว่าแถวนั้นมันน่าจะมีฐาน นะ น่าจะมีฐานครับทุกคน Come on อย่าดึกตอนนี้อย่าดึกตอนนี้ ก็เฮ นูขี้เกียจตีมอน คนเกลียดมอนมากครับ เสียงซอมบี้ยังยากเลย ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน เช้าวันนี้ครับสุดยอด ผม มาในเช้าวันใหม่ได้ อ๋อ ไปเอาหินซะหน่อยครับผม วันนี้มีอะไรใช้ชีวิตชิวๆใช้ชีวิตชิวๆครับผม ไม่ซีเรียส เริ่มเยอะครับผม คือ ผมก็จะทำไร่ทำนาอยู่แบบนี้ครับ จะได้แบบเวลาแบบไม่มีเนื้อจะได้กิน ขนมปังนะ เฮ้ potato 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 จริงๆสองอย่างนี้มันใช้ได้ไหม ให้อาหารครับ เฮ้ยห่างๆกันสิ 1 2ทุกวันครับผมต้องให้อาหารมันทุกวันนะจะได้โต จะได้มีลูก นะออกลูกออกหลานแล้วก็ได้เนื้อ อร่อย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำอะไรแล้ว ออกไปลืมไปไปขุดหินกันสิ จริงๆผมว่าจะทำประตู Nether ได้ไหมแบบไม่ต้องใช้ pickaxe ไม่ต้องใช้ pickaxe diamond เพราะว่าได้นะไม่ต้องใช้ pickaxe diamond แบบ เหมือน Dream อ่ะ เพราะว่าถ้าทุกคนรู้จัก Dream กับผมเขาเป็นคนที่ speedrun Minecraft นะ speedrun Minecraft แล้ว ยังไม่ได้เล่น parkour แล้วเขาก็ เก่งมาก คือเขาสามารถสร้างประตู Nether แบบไม่ต้องใช้ pickaxe diamond เขา speedrun ไป Nether นี่ง่ายมากครับผมคือต้องมีบ่อลาวาใช่อยากได้บ่อลาวาเนี่ยแหละ คือช่วงนี้ผมหาบ่อลาวาเลยครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีจริงๆผมหาไม่เจอเลยแถวนี้ copper จริงๆผมอ่ะ เคยมาขุดที่นี่แล้วแหละแค่จะมารอบสอง ขุดรอบนึงก็เอาถ่านไปเยอะอยู่เนี่ยร่องรอย หมดเลย เพียบเพียบเพียบ ป้องกันตัวผม โอ้ โอ้บ่อน้ำโอ้ถ่าน ขอให้เจอบ่อลาวานะ ไม่แต่ว่าลาวาบางแห่งนี่ก็ โอ้เจอสิ่งที่หายาก หวัดดีเจ้าแพะ ว้าว เจอแพะ ครั้งแรกครับผมที่เคยเจอ ว้าว ขึ้นไปด้านบนเลย ดอกป๊อปปี้ สวยงามครับผมสวยงาม ลามะอย่าไปโจมตีมันเดี๋ยวมันจะโจมตี อู้ อู้ Sad moment อ่า yes เจอครับผม กินไว้ก่อนกันครับผมกัน เลือดจะลด yes โอเค เฮ้ย ไม่มีอะไรทำเลยครับวิดีโอนี้มีแต่ให้ผมว่าใช้ชีวิตยังไงวันหนึ่งใช่ โอเค ผมจะทำเหมือน Dream 1 2 3 yes โหด ช่วงนี้กำลังจะทำอะไรครับผม Manhunt ครับทุกคนรู้จัก Manhunt ไหมมัน ไม่รู้ช่วงนี้ผมชอบดู Dream ครับผมติด มา ถ้าคุณไปดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเผื่อคุณอยากรู้ว่า Dream มันเป็นว่าเขาเป็นยังไงนะ เพราะว่าเขาก็โหด Minecraft ซึ่งผมอยากจะลองดูว่าผมจะ Manhunt ได้ไหม ต้องขอแบบ Manhunt แบบใน Roblox ก่อนก็ได้ครับผมเพราะว่าใน Minecraft มันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะแยะ นะ รอดู Manhunt กันได้เลยครับผมอาจจะออกมาช้าหน่อยเพราะตัดต่อไง โอเค เยอะแยะครับผม เยอะแยะ โอ้เดี๋ยว ขอโทษครับ เมื่อกี้มัน กดผิดครับ เอาชีวิตรอด rebirth จะเอาเยอะไหมนานๆครับนานๆย้ำพูดนานๆเลย เพราะว่าผมก็เล่นไปนานๆครับผมเล่นเพลินๆ แต่ว่าคือผมก็ จริงจังกับมันมากกว่าminecraft เอาชีวิตรอด อันครั้งแรกที่ผมเคยลอง เพราะนั้นคือก็ไม่ได้เก่งมาก Copper มีล้นบ้านแล้วเนี่ย copper เนี่ย คือมันก็เข้าใจอยู่ครับว่ามันเอาไปทำเป็นบล็อกได้แต่ว่าไม่รู้จะเอาไปมีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้ามีประโยชน์คอมเมนต์ให้หน่อยเพราะว่าผมหาประโยชน์ของมันไม่เจอเลย ให้ประโยชน์แต่ว่าให้ขุด ได้เยอะมากขุดนิดเดียวได้เยอะ นี่ผมสร้างหอคอยนี้อีกอย่างนะครับที่ผมสร้างมันขึ้นเพราะมันเห็นง่ายมันเห็นบ้านเราง่าย ผมยังหาดันเจียนไม่เจอครับถ้าเจอแล้วเนี่ยผมว่ามันแน่นอนเพราะว่าต้องไปสู้กับมอนไง เป็นคนที่เกลียดการโจมตีกันมากแบบ ตกใจผมเป็นโรคตกใจไหมไม่ตกใจหรอกไม่ใช่โรคตกใจ ขึ้นไปด้านบนก็พาชมแล้วครับพาชมบ้านนะ ด้านล่างนี้ก็ลึกอยู่นะผมไม่ จะมีมอนไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไม่ไว้วางใจครับผม ไม่ไว้วางใจสิ่งนี้ คนไม่ปักท็อตจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าปกติมันขุดตอนเช้าไงตอนเช้ายังมืดอ่ะ แบบนี้ก็โล่งอกโอ้ ลึกมากครับผมเท่าไหร่เนี่ย วายเยอะมากอะปกติถ้าผมเคยดูตรงนี้จะวายสูงปกติผมเดินวาย60น่าจะขุดมาถึงวาย30แล้วมั้ง ประมาณนั้นครับ เจ้าเจม ชุดก่อเหล็ก ผมก็ มีอาวุธครบเซต แบบไปลง dungeon ไม่น่ามีปัญหาครับผม ผมว่าไม่น่ามีปัญหาจริงๆอ่ะ ด้านล่างก็ ผมก็ secret bedroom คือสมัยก่อนนะก่อนที่ผมจะมาอัดเกมนี้ผมจะสร้างห้องไว้ด้านล่างกับผมก่อน ตอนที่ผมยังไม่ เพราะว่าด้านล่างนี้ไม่น่าปลอดภัย เนี่ยแอปเปิลทอง ได้มาจากไหนครับ พอดีผมเปิด bonus chest ครับผมแล้วก็ ผมก็ เจอทองอย่างผมเจอแล้วนะ เดี๋ยวผมพูดก่อนว่าผมเจอทองแล้วนะครับผมเจอทองแล้วแต่เอามาค้าเป็น แอปเปิลทองนะ โรเบล ขอ flint บ้างสิ ไม่มี flint เลย คือผมได้ทองแล้วนี่ทำไมผมไม่ไปทำชุดเกราะครับหรือไม่ก็ทำเกลือถ้าเป็นอุปกรณ์นี่มันจะใช้ได้ yes flint โอ้ โห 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 คือผมว่าอุปกรณ์มันไม่ค่อยดีครับผมและผมก็ยังไม่ได้ไป Nether ฉะนั้นผมยังไม่เอาอะไรมากก็ สร้างแอปเปิลเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่ดี น่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับผม ฟินแลนซ์ นอนแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ มีแค่นี้แหละครับผมก็ไม่ได้อยากจะ อะไรเยอะแยะนะแค่จะบอกว่ามีแอปเปิลทองแหละแล้วก็ พาชมบ้านที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นแบบ generate บ้านใหม่หมดเลย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด sub ให้หน่อยนะครับ น้อยจริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับผม13คนก็ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ